สวัสดีครับพบกับรายการ Go with me ไปกับหินครับวันนี้จะพามา พิชิตถ้ำสายรุ้งครับถ้ำหลวงแม่สาบอำเภอสะเมิงอยู่ในเขตอุทยานชาติขุนขานจังหวัดเชียงใหม่ครับ การมาเที่ยวถ้ำที่ถูกต้องนะครับไม่ใช่เราอยากจะมาเที่ยวก็เข้าถ้ำได้เลยไม่ใช่ การมาเที่ยวที่ดีจะต้องมีเจ้าหน้าที่นำทางครับวันนี้ เราได้รับเกียรติจากเจ้าหน้าที่ของอุทยานชาติขุนขานกับทางเจ้าหน้าที่จากศูนย์วิจัยเชียงใหม่ครับศูนย์วิจัยนวัตกรรมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ขอเข้าเที่ยวเที่ยวถ้ำเลยนะครับแล้วก็พาศึกษาเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับถ้ำแม่สาบครับ
ค่ะได้ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ก็ยินดีต้อนรับ รายการ Go with me ค่ะเพื่อที่จะมาเรียนรู้
ครับผม
ความเป็นมาแล้วก็เรื่องราวความสำคัญของถ้ำหลวงแม่สาบ หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็คือถ้ำสายรุ้งนะคะ
ครับมันเป็นยังไงต้องเข้าไปดูนะครับคำว่าถ้ำสายรุ้งจะต้องมีความพิเศษแน่ๆเลยครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวติดตามดูนะคะ
ไปดูกันแล้วครับ ความจริงถ้ำนี้เป็นถ้ำที่ยาว หลายร้อยเมตร
ค่ะ
แต่ทางศูนย์วิจัยนวัตกรรมเชียงใหม่นี่จะพัฒนาแค่หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าเมตรเพื่อติดตั้งไฟใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เราจะพัฒนาแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบ กว่าเมตร เพื่อเป็นถ้ำที่เหมาะสำหรับเหมาะสำหรับการท่องเที่ยวอะค่ะ
ครับก็แสดงว่าในบริเวณนี้เนี่ยโดยทั่วไปแล้วในถ้ำต่างๆเนี่ยจะเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าของสิ่งมีชีวิตต่างๆบริเวณต่างๆนี้บริเวณปากถ้ำเข้ามาลึกไม่มากนักเนี่ยจะเป็นที่หลบภัย ของสัตว์ป่าของมนุษย์ต่างๆครับ
อ่ะนะคะ พอเราเดินมาแล้วนะคะ บริเวณจุดนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ที่ทางศูนย์วิจัยของเรานะคะ ได้นำเสนอนะคะ ก็คืออ่าบริเวณของ พื้นถ้ำที่ทรุดตัวลง
อ๋อแสดงว่าสมัยก่อนเมื่อหลายหมื่นหลายล้านปีที่ผ่านมาเนี่ยเราคงไม่รู้เวลาแล้วล่ะ
ค่ะ
ถ้ำผนังพื้นถ้ำเดิมอยู่ข้างบนนู่น
ค่ะ
แล้วก็เกิดการทรุดตัวเนื่องจากน้ำใต้ดินมันลดระดับลงนะครับก็เลยกลายเป็นรูปลักษณ์ที่สวยงามซึ่งพระผ่องเรียกว่าเป็น หินรูปปลาวาฬ
อ่า
นะครับก็ดูเหมือนปลาวาฬนะครับ
ค่ะ
ความจริงแล้วจะเห็นสิ่งน่าสนใจอีกอย่างคือเรื่องราวเกี่ยวกับการเกิดริ้วรอยนะครับเป็นการกัดเซาะการทับถมของตะกอนการเกิดหินต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเป็นจุดแรกๆที่น่าสนใจในการเข้าชมถ้ำนะครับ และอีกเรื่องครับที่น่าสนใจที่ผมอยากจะบอกว่าพวกเราว่าในฐานะที่ศึกษาธรณีวิทยามาเนี่ย หลายคนสงสัยในถ้ำเอ๊ะถ้ำนี้ทำไมมีหินโค้งๆโค้งๆนี่คือลักษณะที่บอกว่าในอดีตบริเวณนี้เป็นลำน้ำขนาดใหญ่ และน้ำนั้นจะมีการไหลกัดเซาะทำให้ผนังของถ้ำเนี่ย
อืม
เป็นลูกโค้งๆจากการกัดเซาะของน้ำครับเดี๋ยวข้างในจะมีรอยริ้วที่น่าสนใจที่สวยไปดูกันครับ
ค่ะไปดูกันนะคะ
จุดต่อมาที่น่าสนใจในถ้ำเนี่ยครับจะเห็นว่าเนี่ยบางคนสงสัยเอ๊ะทำไมมีรอยเหมือนกับหินแตกก่อให้เกิดหินย้อย การเกิดหินย้อยคือการที่น้ำละลายจากหลังคาถ้ำ ซึ่งมีป่าที่มีความสมบูรณ์ พอน้ำไหลลงมาจากป่าสมบูรณ์เสร็จปั๊บก็จะละลายเกลือแร่ต่างๆที่มันแตกต่างกันไปถ้าละลายแร่เหล็กมาก็จะกลายเป็นสีแดงๆ ถ้าละลายเกี่ยวกับหินปูนแคลไซต์มาก็เป็นสีขาวๆก็เป็นริ้วริ้วริ้วเหมือนกับวงปีนี่คือลักษณะการเกิดของหินย้อยที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนตรงนี้โอ้ตรงนี้น่าสนใจน่าสนใจครับป้าผ่องเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้หินย้อยสีดำนะคะ
หินย้อยสีดำนะครับหลายคนสงสัยทำไมตัวนี้เป็นสีดำตรงนู้นเป็นสีขาวตรงนี้เป็นสีแดงเป็นลักษณะของการเกิดที่มีแร่ธาตุต่างๆละลายเจือปนเข้ามา สีดำที่เห็นคือแร่เขาเรียกแร่เหล็ก ละลายจากข้างบนแสดงข้างบนต้องมีแร่เหล็กนะครับจึงละลายหินซึ่งมีแร่เหล็กปนเข้ามาเป็นหินย้อยสีดำอันนี้ก็ยังโอ้โหนี่ขนาดเดือน ธันวาพฤศจิกาธันวานะครับเนี่ยยังมีน้ำหยดแสดงว่าข้างบนในป่าสมบูรณ์มากครับ โอ้โหตรงนี้ครับเป็นลักษณะที่รูปลักษณ์ที่เกิดการกัดเซาะของแรงน้ำอย่างที่บอกเนี่ยลองมาดูใกล้ๆนะครับว่า ในบริเวณนี้ การกัดเซาะของน้ำจะเป็นลักษณะโค้งๆนี่คือแรงนะนั่นแสดงในอดีตเนี่ยน้ำต้องแรงมากเลย ผมถ้าคาดการณ์จากลักษณะการเกิดเนี่ยแสดงเมื่อก่อนน้ำต้องเต็มถ้ำ แล้วกัดเซาะเป็นน้ำแรงด้วยซึ่งป้าผ่องก็เคยบอกว่าบริเวณนี้ตอนสมัยสาวๆ ครับตรงนี้จะมีน้ำเต็ม
ยังมีน้ำอยู่ค่ะมีน้ำถึงตาตุ่มอะค่ะ
นะครับ ครับนี่คือโลกเปลี่ยนไปโลกร้อนขึ้นทำให้ปริมาณน้ำเนี่ยลงไปใต้ดินถ้ำจึงการทรุดตัวเป็นชั้นชั้นชั้นลองมาดูมุมนี้นะครับว่าลักษณะการปรากฏของการรูปรอยที่น่าสนใจเนี่ยถ้ามาเที่ยวถ้ำแล้วต้องมาเรียนรู้ครับเห็นไหมครับร่องรอยการกัดเซาะของเขาเนี่ยเป็นริ้วริ้วริ้วนี่รอยระดับน้ำที่เห็นชัดเจนเลย ครับ หาชมที่อื่นค่อนข้างยากนะครับถ้ำอื่นจะไม่ค่อยเห็นลักษณะการกัดเซาะที่เป็นริ้วรอยเป็นรูปเหมือนกับ รูปถ้วยนะครับกุมภลักษณ์แบบของของหินทรายแต่ที่นี่เขาเรียกกุมภลักษณ์ที่เกิดในหินปูนหาดูได้ยากถือว่าหนึ่งเดียวในประเทศไทยก็ว่าได้ครับ มุมนี้ก็เป็นมุมซึ่งเห็นชัดเจนในเรื่องของการกัดเซาะเป็นริ้วริ้วริ้วเป็นรูเป็นโพรงนะครับ หินปูนมีความอ่อนเวลาโดนแรงน้ำที่มีแร่ กรดซัลฟูริกอ่อนๆเนี่ยกัดเซาะเป็นร่องๆก็เป็นรูเป็นหลืบหิน ครับแต่ก็ตามเวลามาชมเนี่ยต้องระวังนะครับว่าที่นี่เป็นถิ่นที่อาศัยของค้างคาว
ใช่
อย่าไปรบกวนเขา
ค่ะ
ตามร่องหลืบต่างๆจะมีค้างคาวอาศัยอยู่ก็อย่าไปไฟฉายไปส่องรบกวนเขานานนะครับ เพื่อเขาอยู่ในในธรรมชาติได้อย่างปลอดภัย ริ้วรอยที่สวยงามของถ้ำสายรุ้งเนี่ยเป็นริ้วริ้วที่เกิดจากแร่ธาตุต่างๆที่ สะสมกันเป็นระยะเวลายาวนานนะครับเป็นร่องรอยที่สวยงามและขณะเดียวกันก็มี รูปลักษณ์ของทางด้านธรณีวิทยาที่เรียกว่าหินงอกหินย้อยซึ่งตอนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นหินย้อยนะครับแต่หินย้อยที่สำคัญเนี่ยเราจะเห็นว่าการเกิดหินย้อยเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเขาเรียกว่าหลอดหินปูนใช่ไหมครับ
หินย้อยค่ะ หลอด ค่ะใช่ค่ะ
ใช้เวลาเกิดนานมากนะครับประพองว่านานไหมครับเนี่ย
นานค่ะ ปีหนึ่งออกแค่เซนเดียวนะคะ จากที่มาสังเกตนะคะ
โอ้ ครับอย่างเงี้ยถ้าใครไปเผลอไปชนเข้าหักเนี่ยธรรมชาติเสียเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังอย่าไปแตะอย่าไปรบกวนอย่าไปขีดอย่าไปเกาอย่าไปทำอะไรกับเขานะครับโดยการพอเมื่อมีหินย้อยลงมาพอกตัวพอกตัวใหญ่เข้าใหญ่เข้าแล้วก็จะกลายเป็นแท่งซึ่งมีหินย้อยลงมาเจาะต่อกับหินงอกเราก็เลยเรียกว่าแท่งเสาหิน
เสาหิน
นี่ก็เป็นลักษณะของสังเกตครับบริเวณหินย้อยที่เกิดมาจะเป็นสี สีขาวใสเลยไม่เหมือนกับเมื่อสักครู่นี้เมื่อสักครู่นี้จะมีแร่ธาตุอื่นปนทำให้มีสีแดงบ้างสีดำบ้างแต่ตรงนี้แสดงว่าข้างบนเนี่ยจะเป็นแร่แคลไซต์บริสุทธิ์ออกมาเป็นสีขาวสวยงามมากครับ
ค่ะ
เพราะนั้นมาในถ้ำ สายรุ้งเนี่ยจะมีอะไรมากมายที่น่าสนใจให้ชมครับ สำหรับตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับเป็นเรื่องของการ เขาเรียกว่ารอยเปลี่ยนแปลงทางด้านธรณีวิทยาแสดงตรงนี้สมัยก่อนเนี่ยคงจะอยู่เป็นแนวเดียวกัน หินมีการเลื่อนแม้แต่หินขนาดแข็งๆยังขยับได้นะในแสดงว่ารูปลักษณ์ที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติธรรมชาติสร้างครับผมว่าเหมือนกับภาพเขียน
ค่ะ
ผนังโบราณคนโบราณมาเขียนภาพสีไว้แต่นี่ธรรมชาติเขียนเอง
เหมือนเป็นการตวัดพู่กันเลย
โอ้ครับมองภาพครับก็อันนี้ก็เป็น
เนาะค่ะ ค่ะ
จุดเด่นที่ถ้าไม่สังเกตมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นถ้าเข้ามาจะให้ดีจะต้องมีคนนำเที่ยวนะครับคนนำเที่ยวคือไกด์นำเที่ยวครับ
ใช่
โอ้การเกิดแคลไซต์บริสุทธิ์ครับ อ๋อผลึกแคลไซต์ใสนะครับอันนี้คือแคลไซต์ที่ใสบริสุทธิ์ซึ่งหาดูได้ยากที่อื่นต้อง อยู่ในหลืบเล็กๆซ่อนตัวอยู่ข้างใน มาถึงตรงนี้ครับนี่คือไฮไลท์ของถ้ำสายรุ้งครับจริงๆแล้วเวลาเขาบอกเกิด bedding ทางด้านธรณีวิทยาคือการซ้อนทับตัวเนี่ยต้องเป็นแนวระนาบ
ค่ะ
แต่เห็นว่าบริเวณนี้จะเอียงขึ้น ทางขวามือนิดนึงนั่นแสดงว่าหินก้อนนี้โดน ดีดตัวยกขึ้นให้ตะแคงทำให้เกิดรูปลักษณ์ที่สวยงามแบบนี้ จุดนี้ถ้ามาถ้ำนี้แล้วถ้าไม่ถ่ายรูปก็ผิดไปแล้วครับต้องถ่ายรูป
ต้องถ่ายรูปจุดนี้นะคะเพราะว่าเป็น
เป็นที่ระลึกครับสวยงามมากครับ
ไฮไลท์เป็นอัน
มาถ่ายรูปสักรูปครับทางเจ้าหน้าที่
ได้ค่ะ
ความจริงแล้วหัวใจของการท่องเที่ยวถ้ำคือเขาบอกว่าที่ที่ไฮไลท์ของถ้ำคือหัวใจถ้ำนะครับแต่จริงๆต้องบอกว่า
ค่ะ
หัวใจของการท่องเที่ยวถ้ำคืออะไรครับคุณออมครับ
หัวใจของการท่องเที่ยวถ้ำนะคะก็คือการท่องเที่ยวอย่างอนุรักษ์ค่ะ
อย่างอนุรักษ์นะครับ
ใช่ ท่องเที่ยวด้วยหัวใจ
ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม
ใช่ค่ะ
ไม่ทิ้งขยะ
ใช่ ไม่ขีดเขียน
ไม่ทำอะไรให้เสียหาย
ค่ะ
ไม่เอาอะไรออกจากถ้ำนะครับก็เที่ยวถ้ำให้มีความสุขให้สนุกสนานก็ต้องเที่ยวอย่างนักอนุรักษ์ครับสำหรับรายการ
ใช่
Go with me ขอจากลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในรายการหน้าเกี่ยวกับเรื่องราวความรู้ที่น่าสนใจเกี่ยวกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับสวัสดีครับ